ขอบคุณแบรนด์ปนันชิตามากๆที่ผลิตกลูต้าคอลลาเจนสองตัวนี้ขึ้นมาหลังล้างหน้าตอนเช้า ชอบผิวตัวเองมาก ตอนนี้เงาใสขึ้นมากขอบคุณนะคะ นอนอ่านคอมเมนต์แล้วเจอคอมเมนต์แบบนี้คือแบบที่สุดเลย ตัวหน่อยเองก็ชอบหน้าตัวเองตอนตื่นเหมือนกัน นี่คือยังอยู่บนที่นอนนะคะ ยังไม่ล้างหน้าเลยดูความเงา ใสมาก จะบอกว่ากระจางลงมากๆแล้วนะคะ จากที่แบบคนที่แบบเป็นกระกรรมพันธุ์ แล้วดูผิว คือเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆค่ะ ชอบมากเลย คือถ้าแบบกินคู่กัน กินคู่เนี้ยเต็มๆเลยก็น่าจะสองเดือนเต็มแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ได้คือแบบว่าผิวลื่นแล้วสีคือเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ คือแบบที่สุดแล้วจริงๆสำหรับอาหารผิวนะ เรายกให้นางเลย The best มากๆ ใครที่กินคู่นี้นะคะ ไม่ต้องไปให้วิตามินทางหลอดเลือดที่คลินิกอีกเลยค่ะ เพราะตัวเนี้ยเข้มข้นแล้วก็โมเลกุลเล็กมากๆ กินเข้าไปก็คือแบบดูดซึมเอาร่างกายเอาไปใช้ได้เลยนะคะ รับรองว่าผิวปังมากๆ ลองซื้อไปทานดูค่ะ แล้วแบบรู้เรื่องเลยจริงๆ วิตามินผิวดีๆ กินแล้วเห็นผลมีอยู่จริงนะคะทุกคน
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยค่ะ ดีสุดๆ